สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิศิรา รักษาสระ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนคำตากล้าราชประชาสงเคราะห์ค่ะ สำหรับแผนการจัดการเรียนรู้ที่จะนำมาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนการสอนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นะคะ ก็จะเป็นแผนเรื่องการสร้างคำในภาษาไทยค่ะ ซึ่งก็ประกอบไปด้วยคำมูล คำผสม และคำซ้อนค่ะ ซึ่งในเรื่องของการสร้างคำในภาษาไทยนะคะ ชั่วโมงแรกคุณครูก็จะให้ความรู้ในส่วนของเนื้อหานะคะ การสร้างองค์ความรู้ให้นักเรียนมีความรู้ มีความเข้าใจ สามารถแยกได้ว่าคำไหนเป็นคำมูล คำไหนเป็นคำผสม และคำไหนเป็นคำซ้อนนะคะ ส่วนในชั่วโมงที่2นะคะ จะเป็นชั่วโมงที่นะคะฝึกให้นักเรียนได้เป็นนักแสดงนะคะ เปลี่ยนบทบาทจากผู้ฟังเป็นนักแสดงนะคะ ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning นั่นเองนะคะ ซึ่งสื่อที่คุณครูเตรียมมานะคะ ก็จะมีบัตรคำ คุณครูจะเตรียมบัตรคำมานะคะ ซึ่งบัตรคำที่คุณครูเตรียมมา ก็จะมีคำมูล คำผสม และคำซ้อน แล้วก็จะถามนักเรียนภายในชั้นเรียนว่า นักเรียนทราบไหมว่าคำนี้เป็นคำอะไรสามารถแยกได้ไหมนะคะ เป็นการทบทวนความรู้เดิมนะคะ จากนั้นก็จะเพิ่มความตื่นเต้นน่าสนใจให้กับนักเรียนนะคะ โดยคุณครูจะสุ่มเลขที่นะคะ ประมาณ 4-5 คนนะคะ โดยใช้แอปพลิเคชันสุ่มตัวเลข Random Number นะคะ สุ่มนักเรียน 4-5 คน ให้ออกมาเล่นเกม ถังหูลู่รู้ทันคำนะคะ โดยเกมตัวนี้นะคะ สื่อตัวนี้คุณครูจะเตรียมมาในรูปแบบของ PowerPoint ให้นักเรียนที่โดนสุ่มเลขที่นะคะ ออกมาเลือกนะคะคำที่คุณครูกำหนดเนี้ยว่าคำไหนเป็นคำซ้อน คำไหนเป็นคำมูล และคำไหนเป็นคำประสมนะคะ ซึ่งคำตอบก็จะปรากฏที่จอนะคะโปรเจคเตอร์นะคะ เพื่อนๆในห้องก็จะได้ทราบคำตอบและลุ้นคำตอบไปด้วยกันนะคะ และอีกหนึ่งเกมนะคะที่เป็นการฝึกกระบวนการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม เน้นความจำปฏิภาณไหวพริบความแม่นยำนะคะ การตกผลึกองค์ความรู้ที่ได้จากเรื่องนี้จริงๆ นั่นก็คือการแบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็น 4 กลุ่ม โดยคุณครูเตรียมเกมสำหรับการเล่นแบบกลุ่มนะคะ ชื่อเกมตกไก่นะคะ เกมตกไก่ตัวนี้จะเป็นเกมของกลุ่มนะคะ เกมของกลุ่มนะ ซึ่งคุณครูจะเตรียมนะคะชุดบัตรคำมาจำนวน 20 ชุดด้วยกันนะคะ ซึ่งถ้ากลุ่มไหนที่มีความรวดเร็ว มีความแม่นยำนะคะ แล้วก็มีปฏิภาณไหวพริบดีก็จะได้คะแนนเยอะแล้วก็เป็นผู้ชนะในเกมนี้นะคะ ซึ่งนะคะ เครื่องมือที่ใช้ในการวัดและประเมินผลนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย 1 นะคะ แบบสังเกตพฤติกรรมการทำงานรายบุคคล 2 แบบสังเกตพฤติกรรมการทำงานกลุ่มนะคะ และ 3 ใบงานนะคะ แบบฝึกหัด รายบุคคลที่คุณครูจะให้นักเรียนได้เอาไปทำเป็นการบ้านนะคะ ซึ่งดิฉันเชื่อว่านะคะ หลังจากที่นักเรียนนะคะได้เรียนรู้นะคะผ่านกิจกรรม Active Learning ที่พวกเขาได้ฝึกลงมือปฏิบัติเองนะคะ ที่ภายในห้องมีบรรยากาศสนุกสนานเพลิดเพลินน่าตื่นเต้นนะคะ จะเป็นการสร้างองค์ความรู้และก็สร้างความรู้ความเข้าใจให้กับผู้เรียนได้เป็นอย่างดีค่ะ ขอบคุณค่ะ